สวัสดีครับ นี่คือประเทศจินตนาการของผมนะครับ ประเทศชื่อดีฟซีแลนด์นะครับ ซึ่งในตอนนี้เราได้รับการรายงานมาจากทหารที่อยู่ในประเทศโทเขียวแลนด์แล้วนะครับ ทหารรายงานแผนที่ สีเขียวคือพื้นที่ที่ปลอดภัย สีส้มคือพื้นที่ที่โดนบุก พบตัวสีแดงตัวใหญ่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตัว เจ็ดสิบสอง ตัวเสียชีวิต สี่สิบห้า ตัวหายสาบสูญ อีก สี่สิบห้า ตัวยังมีชีวิตอยู่ ทหารเสียชีวิต หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม นาย หายสาบสูญ สิบห้า นาย คิดเป็นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทหารทั้งหมด ผู้รอดชีวิต พบ สิบเอ็ด คน ซึ่งเราต้องถอยทัพแล้วเพราะเพราะว่าทหารมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเราเสียชีวิตหมด ต้องถอยทัพด่วน แต่เราก็ได้ตัวอย่างเชื้อมามากพอที่จะวิจัยแล้วนะครับ คลิปนี้จบแล้วครับ